สวัสดีครับพี่น้อง Winya คนเก่าคนเดิมนะครับนะ มื้อนี้ได้มาแถวสระบุรีนะครับนะ มื้อนี้วันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับนะ หันหน้ากลับขอนแก่นนะครับ มานอนอยู่ลพบุรีหนึ่งคืน มาอำเภอวังม่วงนะครับนะ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังสิหันรถออกไปทางอำเภอปากช่องนะครับ เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆ เขางามๆนะครับ แถวนี้นะครับนะ ก็อดที่คิดฮอด FC บ่ได้นะครับนะ เก็บไปฝาก FC ถนนเขาเจ้าสวยงามครับแถวนี้ เกิดมาบ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งแรกครับในชีวิตมานะครับ ก็เลยเก็บไปฝาก FC นะครับนะ ขับรถออกมาจากวังม่วงนะครับ ได้ประมาณจัก 20 โลแหละครับเนาะ ก็มาเห็นวิวงามๆข้างทาง บรรยากาศถนนสวยๆนะครับเนาะ Winya คิดว่า FC หลายๆท่านก็สิบ่เคยมาเลยไปเนาะครับ บางบริเวณนี้ ขนาด Winya เองก็ครั้งแรกนะครับเนาะ หรือ FC หลายท่านอาจสิเคยมาแล้วก็ได้นะครับเนาะ ครับผม เบิ่งบรรยากาศเห็นบ่ครับ ข้างทางเห็นบ่ วิวสวยๆ ภูเขางามๆนะครับนะ ครับ เนี่ยผมดู สวยงามดีครับ สวยงามดี โอ้ หาชมยากครับบรรยากาศแบบนี้นะครับนะ พี่น้อง FC อยู่ทางสระบุรีเด้อ เลยวังม่วงหันหน้ามาทางอำเภอปากช่องนี่เขาเอิ้นอิหยัง ช่วยบอกหน่อยเด้อครับเด้อ ถนนสวยๆ ถนนสี่เลน ไปสองกลับสองนะครับ ก็มีร่องกลางก็เป็นตีเส้นทึบไว้นะครับนะ บ่มีร่องกลางเป็นเส้นทึบไว้ครับ เป็นสวยงาม ฟาร์มนมนี่ เนี่ย โคนมนะครับ ก็บ่ทันฮู้จุดหมายนะครับ ว่าสิออกไปทางปากช่องหรือสิออกไปทางโคราชนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งพี่น้อง ว่าถนนเส้นนี้สิทะลุไสแน่เนาะ ออกจากวังม่วงนะครับเด้อ ออกจากวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีนะครับ ถ้ามาช่วงนี้เดือนพฤศจิกามาชมทานตะวันนะครับ ถ้าดอกทานตะวันกำลังบานครับ นะครับ แต่ผู้ใดติดตามคลิป Winya มาสระบุรีนะครับ มาชมดอกทานตะวันบานนะครับ ให้มาช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ คือเดือนนี้แหละนะครับ เดือนพฤศจิกานะครับ ก็ยังมีชมอยู่ ดอกทานตะวันกำลังบานนะครับเนาะ ถนนเขาเจ้าสวยงามนะครับ บ้านเขาเจ้าแถวนี้เป็นตาอิจฉานะครับ เขาเจ้าหลังติดภูเขา หน้าติดถนนนะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ สวยงามครับพี่น้อง เบิ่งตาเปล่านี่ได้บรรยากาศได้ซีนขนาดเลยนะครับ แนมไปนี่สวยงามนะครับเนาะ ครับ สวยงาม บ้านซับ นะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งดู เขาเจ้าขึ้นชื่อได้ครับสระบุรีนี่ขึ้นชื่อเรื่อง ข้าวโพดนะครับข้าวโพดนะครับข้าวโพด หลายอีหลีเห็นบ่ครับพี่น้องแนมไปนี่เห็นบ่จึงพึ่งอยู่ข้างหน้าจอ Winya นี่ก็มีแต่ข้าวโพดบ่ได้ครับเนี่ยเห็นบ่ ทั้งซ้ายทั้งขวามีหมดครับข้าวโพดเนาะถนนเขาเจ้า โอ้บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง FC ช่วยบอกนะครับถนนเส้นนี้เขาเอิ้นถนนนี้หยังนะครับเนาะ แต่ FC ทั้งลพบุรีหรือสระบุรีผู้ฮู้จักก็ช่วยบอกนะครับเด้อ Winya ขับรถออกมาจาก ถนนอำเภอวังม่วงนะครับหันหน้าไปทางอำเภอปากช่องเลือกแยกหมวกเหล็กนะครับแยกหมวกเหล็กมาครับ ข้างหน้านี่เป็นหมายเลขถนนอะไรนี่ครับเดี๋ยว โอ้เป็นถนนชนบทเฉยๆนะครับเป็นถนนชนบทเฉยๆนะครับเนาะบ่มี หมายเลข <coughs> ถนนบอกนะครับเนาะ โอ้เนี่ยเขาจะขยายถนนแล้วก็ถนนตรงนี้เป็นถนน แบบ ยังใหม่ๆยังแคบอยู่ครับเนาะช่วงนี้นะครับเนาะ ป่ามันก็มีพี่น้องโอ้ยบรรยากาศแท้ พี่น้องนะ ว้าทั้งขวามือทั้งซ้ายมือเห็นไหมครับ ภูเขาสวยๆ เห็นบ้านช่องพระเจ้า นะครับเนาะสวยงามอีหลีครับ ผมว่าถ้าพี่น้องว่างๆก็ลองขับรถมาเที่ยวเบิ่งนะครับนะ สวยงามเลยนะครับนะ แยกข้างหน้าแยกอย่างน้อพี่น้องเอ้ย เพราะความเร็วเขตควบคุมนะฮะ เขตควบคุมความเร็วนะครับก็ตามกฎ จราจรนะครับใส่รถใส่ถนนนะครับนะ แยกข้างหน้านี่เป็นไฟแดงนะครับเดี๋ยว Winya สิพาเบิ่งว่าเป็นไฟแดงหยังนะครับนะ เลี้ยวซ้ายไปซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนนะครับคอยติดตามเบิ่ง คอยติดตามดู คืออะไรเนาะนี่เนาะ ท่อออก ถนน2243นะครับ ถนน2243นี่ปากช่องนะครับ2243ออกขวามือนะครับออกขวามือหันไฟแดงนะครับบอกอำเภอปากช่องนะครับออกอำเภอปากช่องนะครับนี่แหละ สิไปแบบนี้นะครับนะอำเภอปากช่อง Winya สิพาเบิ่งนะครับตรงไฟแดงนะครับนะตอนนี้อยู่ไฟแดง สิเลี้ยวขวาไปทางอำเภอปากช่องนะครับนะ ครับ Winya หัน หน้าไปทางอำเภอปากช่องนะครับเนาะเลี้ยวขวาเข้ามา29 กิโลนะครับอำเภอปากช่องนะ29 25 กิโลนะครับ25 กิโลนะครับ ก็ต่างไปเที่ยวน้ำพี่น้อง ต่างไปเบิ่งหนทางน้ำเนาะเป็นถนนสวนเลนนะครับถนนสวนเลน ถนนสวนเลนนะครับถนนแลนสวนทางนะครับ ก็ลองเบิ่งพี่น้องสิพาพี่น้องไปเที่ยวน้ำนะครับเบิ่งถนนน้ำไทย FC ผมเคยมานะครับนะ แยกไฟแดงว่าหัน Winya บ่ฮู้นะครับ ว่าเป็นแยกอีหยัง เขาเอิ้นแยกหยังนะครับเนาะ ถ้าหันทางออกทางปากช่องนี่สิสวยงาม เพิ่นว่าภูเขาสิงามนะครับเนาะ ค่อยๆไปนะครับเนาะ ค่อยๆไป บ่ไปเร็วนะครับ เห็นบ่ครับ ภูเขาสิงามๆ เห็นบ่ อยู่ข้างหน้าจึ่งปึ่งเลย ชมด้วยตาเปล่านี่งามขนาดนี้ครับ แนมตาเปล่านี่เฮาสิเห็นภาพงามนะครับเนาะ มันเห็นบรรยากาศก็ถ่ายอยู่เทิงรถอาจสิบ่ชัด เพราะว่าฟิล์มรถก็ 60% นะครับ ความหนาของฟิล์ม ความคมชัดอาจสิบ่คมชัดนะครับเนาะ อ่ะ พาพี่น้องไปติดตามเบิ่งถนนเส้น ไฟแดงแยกไปอำเภอปากช่องนะครับเนาะ แล่นออกมาจากอำเภอวังม่วง ไปอำเภอปากช่องนะครับเนาะ 25 กิโลครับ บ่ไกลนิดเดียว แต่วิวนี่ 100 ล้านนะครับ วิวนี่สวยงามมาก เห็นไหมครับ โอ้ โรงงานหลายครับ โรงงานหลายๆ นี่ให้พี่น้องเห็นปะ ภูเขาเห็นปะ กะคันพี่ FC มีเวลานะครับ ลองขับรถมาเที่ยวชมเบิ่งนะครับ แถวนี้นะครับเนาะ บรรยากาศแต่ภูเขางามๆ นะครับ เนี่ย ก็ทางเป็นทางสวนเลนนะครับเนาะ ครับ ทางสวนเลน ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ป่าโคตรป่านี่บ่ต่ำกว่า 30-40 ไร่นะครับ เขาเจ้าบ่มีเงินจังได๋นี่เนาะ เฮ็ดเป็นตามีเงินมีทองนะครับ วิวก็งามพร้อมนะครับเนาะ 2243 นะครับ หมายเลขถนน 2243 นะครับ ใช้หมายเลขตัวนี้นะครับเนาะ อาลาดอาลาดเลยครับนี่ เนี่ย เผลอๆ ขึ้นภูหน่วยนี้นะครับ ข้ามภูหน่วยนี้เลยล่ะ เบิ่งรถบิงบิงไปข้ามภูแท้แน่นอนนะครับเนาะ ครับ คิดว่ามาเที่ยวชมนะครับเนาะ ขับรถมาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ ชมภูเขา Winya ก็บ่ได้มาเที่ยวดูๆ นะครับ มาธุระกับแม่ครูเพิ่นนะครับเนาะ ได้มา แม่ครูเพิ่นมาเอาบุญกฐินนะครับ ทางสระบุรี ก็ได้ติดตามเพิ่นมานะครับ ก็เอาบุญมาฝากกันนะครับ FC นะครับนะ ก็ชมบรรยากาศไปนำอ่ะ Winya ได้มีโอกาสมาก็ได้เก็บภาพไปบอก เป็นเรื่องเล่านะครับ เป็นเรื่องเล่าให้เห็นภาพนะครับ เป็นเรื่องเล่าเห็นภาพ ถ้าเล่าไม่เห็นภาพก็เหมือนเล่าเปล่าๆ นะครับ อันนี้เฮาเล่าแบบเห็นภาพนะครับ เห็นภาพไปนำนะครับเนาะ ครับ เห็นบรรยากาศไปนำเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โหโหโห นี่แหละครับเมืองไทย ไม่ไปไม่รู้นะครับเนาะพี่น้อง เฉพาะเมืองไทยเขาก็เที่ยวบ่เบิดแล้วนะครับเนาะ เมืองไทยเรามีดีนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ Winya ได้มีโอกาสก็มาเก็บภาพเหล่านี้ไปฝาก FC นะครับเนาะ ก็ FC หลายๆท่านก็สิบ่เคยมาเลยนะครับ แถวบริเวณนี้นะครับนะ ตัว Winya เองก็ครั้งแรกในชีวิตคือกันนะครับเนาะ ได้มา ก็เป็นสิ่งดีนะครับ ที่มาแล้วก็ได้มีโอกาสได้เก็บภาพไปฝาก FC นำ ได้ชมนำนะครับนะ ครับ ถนนก็เป็นถนนสวนเลนนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดี ถนนสวนเลนก็ยังสวยงามนะครับ ก็ยังบ่ชำรุดทรุดโทรมนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ สวยงามพี่น้อง ก็มีสูงๆต่ำๆนะครับ ที่ลุ่มที่ดอนนะครับ เพราะเขตบริเวณสระบุรี ลพบุรีเนี่ยจะเป็นภูเขาส่วนมากนะครับนะ ครับ ก็มีบ้านคนนะครับ แถวนี้ก็มีบ้านประชาชนอยู่นะครับเนาะ มีบ้านประชาชนอยู่ ครับ ออกมาจักหน่อยนะครับ จะมีไฟแดง เดี๋ยว Winya สิพาเบิ่ง ตรงไปปากช่องนะครับ ซับน้อยเหนือนะครับ มวกเหล็กออกขวามือ ครับ Winya ตรงๆครับ ตรงไปเลยแหละนะครับ Winya ตรงๆไป แต่ว่าตอนนี้ตรงบ่ทันได้ครับ ติดไฟแดงนะครับนะ หมายเลข 2243 นะครับ เส้น Winya สิเดินทางนะครับนะ 2243 นั่นแหละครับ ครับ ออกจากไฟแดง ก็จักว่าไฟแดงอิหยังเขาเจ้าบ่ได้บอกมาครับเนาะ Winya ก็ตามแต่หมายเลขถนนมานะครับ 2243 นะครับ หมายเลขถนนนะครับเนาะ 2243 ครับ ก็ถนนเขาเจ้าก็ถือว่า 17 กิโลนะครับ ปากช่องอยู่ทางก็บ่ไกลนะครับ แล่นมาแล้วก็บ่ไกล นิดเดียวนะครับ ไปนิดเดียว ครับ สวยงามครับ วิวสวยงามมากนะครับเนาะ บริเวณนี้ ขี่รถมาหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศมากเลยตรงนี้ครับ แต่ Winya บ่ทันฮู้จัก เพิ่นสิเขียนว่ามวกเหล็กนะครับ มวกเหล็กฮอตนี่ ไอฮิตไซต์อะไรเนี่ยนะครับเนาะ สเต็กสวนสวยนี่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเนาะ ครับ มวกเหล็กว่าซั่นว่า จะเป็นเขตที่มวกเหล็กนะครับเนาะ บริเวณนี้ น่าจะเป็นรีสอร์ทหรือสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอหย่างจักอย่างอยู่นี่ครับ บริเวณนี้นะครับเนาะ ครับ สวยมากนะครับ Winya ก็ครั้งแรกเขาสิมานะ ครั้งแรกที่เคยมานะครับเนาะ สวยงามครับ เห็นปะ สวยงามดีครับ แนมตาเปล่าสวยงามมากนะ เดี๋ยวซูมเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ นะครับ Winya ออกมาจากอำเภอวังม่วงนะครับวังม่วง ออกมาถึงไฟแดง จักไฟแดงอย่างตัวหัน FC ช่วยบอก Winya ด้วยครับเด้อแล้วก็หักขวาออกมานะครับ แลนมาบอกว่ามวกเหล็ก ฮิลไซด์อะไรนี่ครับสเต็กสวนสวยเนี่ยครับตรงนี้แหละครับ ถนนเตนิสีออกปากช่องนะครับเนาะออกปากช่องนะครับบริเวณนี้สวยงามมากนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่เดียวนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยที่สุดอาจจะเป็นรีสอร์ทหรือยังจักอย่างนะครับเนาะ ครับอ่ะWinya ผมมีอย่างไรกะสิพา FC ติดตามเบื้องถนนเนาะครับออกหมวกเหล็กบอกนี้ออกหมวกเหล็กนะครับเนาะ ครับ Winya ออกจากเนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำยังมีเบิดขับเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับนะ สวยงามเลยนะครับ เขาเรียกว่า หมวกเหล็กนะครับหมวกเหล็ก หมวกเหล็กฮิลไซด์นะครับเขียนไว้จังสันนะครับแต่ Winya อ่านผิดขออภัยนะครับเนาะ ครับไปติดตามเบิ้งพี่น้อง ถนนเส้นนี้ ออกมาจากวังม่วงมาแยก ตรงแยกบ่หูจักนะครับว่าเขาเจ้าบ่เห็นป้ายบอกไหมครับ ให้เลี้ยวขวาออกมาทางอำเภอปากช่องนะครับจะมาเจอตรงนี้เลยนะครับหรือสี่พี่น้องมาจากปากช่องนะครับมุ่งหน้าไปทางซับขนุนเนี่ยนะ ลาเซนันนะครับออกมาเลยนะครับเนาะ ครับเขามาทางปากช่องก็ได้ครับเนี่ยถนนแบบนี้ ที่เป็นถนนสวนเล่นนะครับเนาะ แต่กับถนนสวยงามนะครับบ่ถึงชำรุดนะครับผม ครับออกจาก หมวกเหล็กนะครับออกจากหมวกเหล็ก ฮิลไซด์ออกมานะครับเนาะกะ ฮอดบ้านประชาชนนะครับก็มีบ้านเขาเจ้าติดมาตลอดน้ำหนทางนะครับเนาะ ครับแถวนี้สิบ่ค่อยมีไฮ่มีนาแนมเบิ่งแล้วนะครับเนาะสิเป็นตะปาข้าวโพดซะส่วนมากนะครับเนาะ ไฮ่นาคือทางอีสานเฮาบ่ค่อยมีนะครับทางอีสานบ้านเฮามีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา สวนโอเดนโอเดนยังไงครับเนาะเขาเจ้าก็สิมี ที่พัก มีครับมีรีสอร์ทมีที่พักมี ต่างๆร้านอาหารนะครับเห็นว่าข้าวโพดเห็นว่าอยู่ซ้ายมือ Winya นี่ บ่หน่อยเลยครับแต่ละคนแต่ละไร่นี่เพราะว่าแต่ละที่นี่เห็นบ่เนี่ย ครับ อย่างน้อยก็40ไร่50ไร่แต่ละคนน่ะพี่น้องเบิ่งคิดเบิ่งนะ เก็บเกี่ยวเทื่อนึงนี่ หอบเงินแสนนะครับเนาะ บ่แปลกใจนะครับว่าแถวนี้เขาเจ้าบ้านหลังใหญ่ๆงามนะครับ ข้าวโพดงามกว่าอ้อยบ้านเฮาเห็นบ่พี่น้องอย่านึกว่าอ้อยเด้อนี่เป็นข้าวโพดเด้อครับเด้อ ข้าวโพดเนาะไม่แฮ่หม่องนี้แนมไปเป็นตะปาโคตรเอิดเติดเลยพี่น้อง โอ้ย หญ้ามันหกพี่น้องหญ้าทางมันหก เก็บภาพ บ่ได้ชัดเจนนะครับเนาะ ทางก็สิเป็นถนนหนทางแล่นสวนทางนะครับเนาะพี่น้อง กะจังไดค่อยไปค่อยมาเฮาบ่เคยทางก็ค่อยๆไป ย่าขับอยู่40 50นี่นะครับ บ่ได้ขับเร็วนะครับเนาะ ครับต่างชมวิวไปนำนะครับเนาะชมวิวไปนำ ชมบรรยากาศข้างทางไปนำนะครับเนาะ กะ FC บ่เคยมากอะชมคลิป Winya นี่นะครับเนาะชมคลิป Winya นี่แหละนะครับนะ สิได้เห็นนำกันนี่แหละครับ Winya พาเที่ยวนี่นะครับพาชมถนนรีวิวถนนจาก อำเภอวังม่วงไปอำเภอปากช่องนะครับ ขนาดอยู่นอกเมืองเพิ่นยังจำกัดความเร็วนะครับ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจำกัดความเร็วอยู่ครับนะครับ
โอ้ยเกียบเขาเจ้ามันหน่วยใหญ่
โอ้หน่วยใหญ่มาเขียบหน่วยใหญ่เนาะอาจารย์บอกเขียบหน่วยใหญ่ นะครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับหนทางเขาเจ้าก็ ตรงที่มีหมู่บ้านคนนะครับเขาเจ้าก็สิขยายถนนให้กว้าง ถนนเขาเจ้ากว้างขวางนะครับสังเกตปื๊ดป่าอย่างน้อยนี่ แก้วมังกร ครับในป้าแก้วมังกรพี่น้องจึงพึ่งอยู่ตรงขวามือ Winya นี่เห็นบ่ครับนะครับ อำเภอปากช่องนะครับวังน้อยนะครับ นี่แหละครับบ่ยากพี่น้องแล่นง่ายๆสบายๆนะครับนะครับผม คันพี่น้องมากอะ เอามีป้ายบอกว่าชัยภูมิบ่ว่าขอนแก่นเพิ่นว่าเอ้า มีหยังมองนี่อีกวะ <laughs> ขอนแก่นก็มี หมายเลข2274 2เฮาส่งไปหมายเลข2243นะครับนะ เดี๋ยวเขาว่าในปากช่อง9 กิโลนี่ครับไปปากช่องนะครับนะ เอาไปปากช่องครับ โอ้ยพี่น้องเห็นปลาโคตรแล้วอ่อนซ่อนศาสตร์นะครับเนาะ เขาเจ้าบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรอกเขาเจ้าเฮ็ดแต่ไร่ข้าวโพด นะครับบ้านเฮาก็ปลูกหยังอะอ้อยมัน ข้าวนะครับเนาะส่วนมากเขาเจ้าทางนี้เขาเจ้าสิปลูก มันบางส่วนนะครับ เน้นข้าวโพดหลายกอนะครับเนาะ ก็แปลกใจพี่น้อง Winya ขี่รถมานี่รถบ่ได้ขาดสายนะครับรถแล่นมีตลอดแสดงว่า ถนนเส้นนี้ คนใช้หลายนะครับเนาะแสดงว่า ผู้เขาเจ้ามาเที่ยว ก็มีอาจสิหมู่บ้านเขาเจ้าอยู่ทางในก็มีสินะครับเนาะ เฮาเป็นคนต่างถิ่นเฮาอาจสิบ่ฮู้เส้นทางนะครับเนาะ เฮาก็อ่านแต่ป้ายที่เฮา เป้าหมายที่เฮาสิไปนะครับ จุดหมายที่เฮาสิไปว่าไดเฮาอ่านแต่ป้ายนำ ตาผู้เขาเจ้าอยู่ท้องที่เขาเจ้าอาจสิฮู้ว่าทางเส้นนี้ลัดไปไสแน่สินะครับเนี่ยเห็นปะ ปากช่อง9 กิโลเห็นไหมครับบ่ไกลนะครับ แป๊บเดียวนะครับออกมาแป๊บเดียวนะครับก็ฮอดแล้ว ขี่รถบ่ฮอดชั่วโมงนะครับแป๊บเดียวนะครับ ฮอดอำเภอปากช่องนะครับ ครับ โอ้ทางลงมาพี่น้องเสือกปากซองแล้วนะครับเหลือ9 กิโล ครับถนนสวยงามมากนะครับ ครับ พา FC มาชมถนนจากอำเภอวังม่วง ออกไปอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับเนาะ ติดต่ออำเภอวังม่วงนี่ขึ้นอยู่ จังหวัดสระบุรีนะครับเนาะสระบุรี
ท่องเที่ยว
ปากช่องเอ้ยไม่ใช่เป็นที่ท่องเที่ยวครับที่ท่องเที่ยวเฉยๆที่ท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยว
บ้านภูตะวัน
ครับครับครับบ้านภูตะวันนะครับ ตรงขวามือ Winya ครับไปนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับเป็นบรรยากาศนะครับเนาะ สวยงาม ตรงข้างหน้าเฮาครับ โอ้พี่น้องบ่เคยมากอะได้เห็นนะครับเนาะ เนี่ยเขาบอกว่าเมืองไทยเรามีดี ถ้าไม่ไปไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นจริงๆนะครับ ขันบ่มาบ่เห็นนี่พี่น้องนี่บรรยากาศแบบนี้เห็นบ่หัวมือนี่ภูเขาโจโกอยู่นี่เห็นบ่ สุดยอดพี่น้องสวยงามมาก สวยงามมากสวยงามมาก ครับโอ้ยรถจนได้มาเสียอยู่กลางหม้อสิเนาะ <laughs> พี่น้องระวังนะครับเด้อขี่รถก็ระวังนะครับเนาะ ก็ระวังครับรถมันขึ้นเขาเฮาบ่เคยยินทาง เห็นพี่น้องแนมเห็นบ่วิวงามข้างหน้าพุ่นบ่เฮ้ยสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนี่เขาจะเอิ้นนะครับเนาะสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเฮา ปฏิโท ผมว่าคนแถวนี้คือสิอายุยืนนะครับพี่น้อง บรรยากาศเขาเจ้าดีนะครับแบบวิวก็งามสิไหมครับเห็นปะ ทางขวามือ Winya นะครับ นี่มันหนองทองสมบูรณ์ว่าซั่นว่า มันอำเภอหยังนี่ครับเดี๋ยวบ่เห็นป้ายนะครับเนาะ เบิ่งป้ายให้ จักว่าผ่านใจแน่พี่น้องจังไดก็ขออภัยด้วยครับขันข้อมูลบ่ชัดเจนนะครับเนาะ Winya บ่มีข้อมูลนะครับเนาะ มาโดยไม่มีข้อมูลนะครับ มาแบบ รถพาไปนะครับเนาะ รถพาไปก็ป้ายอ่านพาไปนะครับไปตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีข้อมูลให้นะครับเนาะ ก็รู้แต่ว่าถนนมาจากอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี มุ่งหน้าออกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะ ครับผมพี่น้อง เป็นสภาพลักษณะแบบแต่วิวสวยงามนะครับเนาะ ครับ
เอ้ามันแม่นบ่ล่ะ แม่นมันออกไปปากช่องบ่ล่ะ
ครับนี่แหละครับพี่น้องออกอำเภอปากช่องตรงนี้แหละครับ แนมเห็นนี่ครับสบายสบายเลยนะครับอำเภอปากช่อง
โอ้กำลัง
จังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิบัดว่าออก
ออกกำลังออกจากวัดเพิ่น ออกจากวัด
หัวมือจังใดเนี่ยขอนแก่นออกไปทางเดียวกันจังใดเนี่ย บ่เข้าใจพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวเอาซะละพี่น้องเนาะออกอำเภอปากช่องแล้วนะครับเนาะไปคลิปหน้าเจอกันไหมว่าเฮาสิไปไสนะครับเนาะครับสวัสดีครับ